อ๋อ ไปไหนกันคะเนี่ย วันนี้จะไปร้านไหนเอ่ย
ดื่มกาแฟค่ะไม่ดื่มกาแฟค่ะ
มาดื่มกาแฟนิดนึง
อ๋อค่ะ ที่
กาแฟยามบ่าย ชื่อว่าอะไรนะ
Flower Pot
flower pot
Flower Pot
คาเฟ่
Cafe
หม้อที่มีดอกไม้ ถูกไหมคะ
ลองดูเนาะวัด
อ๋อ โอเคค่ะ
รามคำแหงยี่สิบเอ็ดค่ะ
เพิ่งมา
รามคำแหงยี่สิบเอ็ดเอง
เพิ่งมาครั้งแรก
นี่ครั้งแรกใช่ไหมคะ
ครั้งแรก
ค่ะ
ครั้งแรกเหมือนกันเรามาดูเห็น
โอเค
เห็นกาแฟกระถางกระถางเห็นเค้กกระถางอ่ะก็อยาก
ค่ะ เป็นเค้กนะคะ
เป็นเค้กอยากรู้ว่ามันเป็นยังไง
ค่ะ เออ ต้องมาพิสูจน์ให้เห็นกับตาเลยทีเดียว
ต้องใส่หน้ากากก่อนนะคะ
ใส่มาให้เรียบร้อยค่ะ
ต้องใส่ค่ะ โอเคค่ะ เชิญด้านในเลยค่
ไปเลย
สัก
ะ
ค่ะ
ครู่ค่ะ ไหนดู
อ๋อ นี่นะคะ นี่เป็นบรรยากาศด้านข้างเลย
อยู่ตรงข้ามกับมหามหาวิทยาลัยสถาบันราชภัฏ
โอเค โอเคค่ะ อาถึงแล้วค่ะ
ถึงแล้วนะ
นี่ค่ะ เชิญค่ะ เชิญเข้าไปด้านในได้เลยนะคะ โอ้สวยงามมากเลยนะคะ เออ เอาสิ นี่ค่ะ
เธอเอาอะไร
เอา มอคค่ามอคค่าเย็น
มอคค่าเย็นโมเบลอะไร
โอเคอะไร
เอาชามะนาว แป๊บเดี๋ยวไปสั่ง
เดี๋ยวสั่งให้กันแล้ว
นี่ค่ะเป็นเค้กกระถางนะคะ
ค่าเย็น
มอคค่าเย็น
นี่เป็นบราวนี่ค่ะ
แก้วหนึ่งชามะนาวแก้วหนึ่ง
ค่ะ ไม่หวานหวานนิดเดียว
เอาเบอร์ เอาเบอร์ที่เรื่อง
แล้วก็ชาพีช
ชาพีชนะคะ
ชามะนาววิน่ากินมากเลย
อ๋อนี่คือ
นู่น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 
เป็นดินเหรอคะ อันนี้ดินหรือเปล่าคะ
ช็อกโกแลต
เอาเป็นช็อกโกแลตลาวานะคะ
นี่นี่อันนี้อะไรอะไรดำๆอ่ะนี่น่ะ
เป็นช็อกโกแลตลาวาค่ะ
ต้นต้นนั่นไงแม่ต้น
เอ่อบอ
กระบองเพชรอ่ะ
กระบองเพชรค่ะ
แรกๆ
คืออะไร
นี่ค่ะ French orange
เป็นเค้กเหมือนกัน
โอเบกระหลังถุงคืออะไร
เป็นเป็นเป็นแอปทำเป็นดินนะคะ แอปทำเป็นดินนู่นนี่นั่นอันนี้ก็คือตัวนี้คือตัวนี้ค่ะ
นี่นี่เป็นดอกไม้ไผ่
นี่เจ็ดสิบห้าเหรียญแปดสิบห้าเหรียญ
อ๋อ อะไรบ้าง
มีสตรอเบอรี่
อ่ะอยากถ้าอยากได้เป็นเปรี้ยวๆก็จะเป็นสตรอเบอรี่มูส
ช็อกโกแลตบลูเบอรี่
เอาบลูเบอรี่
เบอร์เบอรี่เบอร์เบอรี่ชีสเค้กชีสพายป่ะ
สตรอเบอรี่ชีสพาย อยากกินสตรอเบอรี่อ่ะ
เป็นไงบ้างคะ
ยังไม่ได้ลองทานเลยเด็ก
ร้านสวยมากๆเลยค่ะ ร้านสวยมากๆเลยค่ะ
น้ำถ่ายรูปเยอะมาก อันนี้อะไรคะ
เออดอกหญ้าค่ะ
เอานะ
ดอกหญ้าในปากปู
เธอเอาอะไรนะ
บลูเบอรี่บลูเบอรี่ทานได้ไหม
ไม่ไม่ทานค่ะ
ฉันเอาบานอฟฟี่ดี
เขาเรียกว่าเค้กกระถางใช่ปะ
ใช่
ใช่นี่ค่ะคือเค้กกระถาง ที่แบบบลูเบอร์รี่ชีส
ได้ละ
บลูเบอรี่ชีส
ได้นะ
อาหารมาแล้วค่ะ ไหนแนะนำหน่อยค่ะอันนี้อะไรเอ่ย
อันนี้ชาพีช
พีชนะคะ โอเค
ชาพีช
อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ
บลูเบอรี่
ดินนะคะอันนี้เป็นดิน
ดูช้อนก่อนดูช้อนก่อนดูช้อนก่อน
บลูเบอร์
ดูช้อนก่อน
เออ
รี่ชีสพายอันนี้คือช้อนช้อนคือพลั่ว
โอเค ค่ะ เอาเป็นพลั่วค่ะ อ่า
รดน้ำก่อน
อ่าลองตักเลยค่ะ
รดน้ำ
รดน้ำก่อนแล้วกิน
อ่ารดน้ำเลยค่ะ
สามารถเอากลับบ้านได้
เออเลิศ
นี่สามารถเอากลับบ้านได้นะ
เอาจริงเหรอคะเอาเก๋โอ้ก็เลิศค่ะขอสักอันนะคะดื่มดื่มชาไปดื่มชาที่บ้าน
ยินดี และนี่อะไรหัวโบเบอะไรจ๊ะ
อันนี้เป็นชามะนาวค่ะ แบบเบาๆ
อันนี้ก็น่าทานนะคะ
อันนี้ก็จะเป็นดินนะคะเป็นดินปลูกต้นไม้เก๋ๆ
อันนี้ก็น่าทานนะคะ
อืมมาแล้ว
อ่า ไหนลองเลยค่ะลองเทดูเลยค่ะ
อืม
ดูดีมากค่ะ เป็นไงบ้างคะรสชาติ
เอาไว้ไอทิชชู่ไม่มีเหรอ
ว้ายสวยมาก
ทิชชู่ ก็มีเรามา
อ่ะเดินเลยค่ะ อุ้ยสลับฟันปลาเลยค่ะเดินกัน
ต้องกลับนะ
ว้าวสวยมาก เป็นต้นหมากรากไม้ที่แบบว่า
เขา เขามีขายด้วยนะที่นี่
อ๋อค่ะ
นี่บ้านจะกบปะ
อ๋อนึกถึงบ้านเจ๊กบเลยค่ะ
นี่บ้านแบบนี้ปะ
แบบนี้เลยค่ะ สวยงามมากๆเลยทีเดียวนะคะ มีต้นไม้ต่างๆนานา
เหมือนสวนที่บ้านเลย มาดูต้นไม้ขาย
เออ
นั่งรอญาติที่นั่งรอญาติ
อันนี้มันของเจ้เลยนี่ของนางมีหกต้นนะคะ <chuckles>
เขาเรียกต้นอะไร
เฟิร์นค่ะ
เดี๋ยวไปทำเดี๋ยวซื้อมาไว้บ้าง
เฟิร์นเก๋เฟิร์นสวย รันพรุนกว่า
อืมคือต้นไม้ขายนะ
อืมเลิศอ่ะ
ที่สามารถซื้อได้ใช่ไหม
อ๋อซื้อได้เลยเขาขาย
นี่มีต้นไหน
อันนี้ต้นเอ่อพอหุงอะไรกากาอะไรทุกอย่างหอม มีกลิ่นหอม ว้าวนี่ค่ะคุณบังเชิญค่ะเชิญด้านหน้าเล
หมดแล้ว
อันนี้ต้นอะไร
สาระ
เอาต้นสาระ
ต้นสาระแน่ ต้นสาระแน่
บรรยากาศเหมือนตอนเช้าเลยเนาะ
ใช่
ร้อนมาก
จริงๆเหมือนตอนเช้าแต่ไม่
พอมาตรงเขียวๆจะไม่ค่อยร้อนนะคะ
ตอนนี้ตอนนี้บ่ายสี่โมงแล้ว
เออ
ก็ยัง
นี่ไงคะเขาขายต้นเฟิร์นอยู่ค่ะ
ยังเหมือน ดูสิไม่ไม่มีเหงื่อเลย
เออ ไม่น่าเชื่อเลย
รามคำแหงซอยเลยนะคะรามคำแหงซอยเลย
สองหนึ่งยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ด
รามคำแหงซอยยี่สิบเอ็ดค่ะ
ซื้อไว้ที่บ้านบ้างดีกว่า
ถามแกล้งๆสิต้นเท่าไหร่
ต้นเท่าไหร่
เนี่ยเนี่ยต้นเฟิร์นเนี่ยต้นเท่าไหร่
อันนี้สวยจริงนะ
เฟิร์นสวยจริงๆป่ะแล้วเวลามันย้อยออกมามันจะสวยมาก
อยาก แต่ว่าแต่ว่ามีมีที่ซื้ออยู่ อยากไว้ที่บ้านสักสองสามต้น อ๋อ ต้นขนุน ในเมืองเนาะมีป่าในเมือง
ค่ะ
ออกนี่ไหม
ค่ะ ออกได้เลยค่ะ พบกันใหม่ค่ะ